สวัสดีเจ้า ในช่องสาวเฟิร์นคนพะเยาเน่อเจ้า วันนี้ก็มาวัดเก่า กุเก่าเหมือนกั๋นนะเจ้า ก็เป๋นวัดพระเจ้าเข้ากาดนะเจ้า เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูวัดนะเจ้า ก็เป๋นวัดเก่าแก่นะเจ้า เนี่ย วัดเก่าแก่ วัดเก่าแก่ของโบราณสถานเวียงลอนะเจ้า โอ้ย ลูกดีใจ๋แต๊ว่า ได้มาเหยียบมาย่ำ ผืนแผ่นดินเก่าแก่ บ้านลอ อำเภอจุน จังหวัดพะเยา นะเจ้า โอ้ย ก๋ำแพง ก๋ำแพงก็เก่าแก่ ตั้งแต่สมัยไหนแล้วนี่ นะเจ้า เหมาะ เหมาะ เนี่ย ตรงนี้ก็จะเป๋นบ้านคนก็มีนะเจ้า เนี่ย ก็บ่น่ากลัวเต้าใดนะ ตรงหั้นตี้ขับรถออกมาตะกี้นี่ก็จะเป๋นวัดกู่แก้วนะเจ้า วัดเก่าเหมือนกั๋น เป๋นประวัติศาสตร์ของต้านก็จะมา ตางวัดสามปี้น้องนะเจ้า ของพระเจ้าตนหลวง เนี่ยเจ้า เนี่ย ดูดิน โอ้ ของเก่าแก่โบราณนะเจ้า ดู เป๋นของเก่าแก่โบราณสถานเวียงลอ เนี่ย ขึ้นไป จะพาไปผ่อนะเจ้า เนี่ย ก็บ่มีหยัง แต่มันก็จะเป๋นของโบราณ ดูเขาก่ออิฐนะเจ้า อิฐ ตั้งแต่สมัยไหนแล้วนี่ เนี่ย ลูกสักก็หล่นเต็มเลย เนี่ยเจ้า เป๋นสถานที่ตี้สวยงามมากเลยอะ ติดภูเขาอะ ภูเขาน่ะสวยๆ ติดแม่น้ำอิงนะเจ้า ตรงนี้จะติดแม่น้ำอิง แม่น้ำอิงก็จะอยู่ตรงหั้นนะเจ้า ตี้อันตี้เป๋นสะพานตรงหั้นน่ะ ตี้เขาอันนั้นขอบรั้วน่ะ ตรงนั้น ลุ่มหั้นก็จะเป๋นแม่น้ำอิงนะเจ้า เนี่ย จะมาสงบสุขแต๊ ธรรมชาติแต๊ว่า เนี่ยเจ้า ชื่นอกชื่นใจ๋ หันแล้วก็ชื่นอกชื่นใจ๋นะเจ้า ชาวบ้านเขาก็จะดำนานะเจ้า อันนี้เป๋นนั้นของเก่าของแก่เนาะ สวยงามมากๆ เลย เป๋นอะหยังตี้สวย เป๋นของโบราณนะเจ้า ก็มีหมดนะเจ้า เป๋นแจกัน แจกันก็แจกันเก่าแก่นะเจ้า นี่ มันก็เป๋นบาตร บาตรเก่านะเจ้า บาตรเก่าโบราณเนี่ยเจ้า ก็จะเป๋นอย่างเงี้ยเจ้า เป๋นของเก่าแก่ โบราณสถาน ของพระเจ้าตองนะเจ้า เป๋นวัดสามปี้น้อง ประวัติศาสตร์เขาก็ตึงมานะเจ้า นะเจ้า สวยงามสง่า และศักดิ์สิทธิ์ สาธุ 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 ดีใจ๋แต๊ได้มาหันของเก่าแก่โบราณสถานของเวียงลอ คลิปนี้ก็จบเต้าอี้นะเจ้า ขอบคุณตี้ฮับชมช่องสาวเฟิร์นคนพะเยานะเจ้า ขอบคุณเจ้า